โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่วันนี้อยู่กันใน mod Huggy Wuggy ตัวละครตุ๊กตาปีศาจจากเกมดังในช่วงนี้ครับ Poppy Playground เขาทำ mod มาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
Three, two, one, go!
โอ้ ฉากนี้เหมือนในเกมเด้ๆนะทุกคน ดูซิว่าเสียงเพลงของ mod นี้จะเป็นอย่างไร เพลงก็สนุกดีนะ เอ๊ <laughs> เสียงนี้ไม่เข้ากับหน้าเลย เชื่อ ดูทรงแล้วน่าจะมีแค่เพลงเดียวนะทุกคน เสียงน่ารักจัด <laughs> Yeah ดูรอยยิ้มนั่นสิ โอ้ โย จะจบแล้วเนี่ย เพลงฟังสบายมากเลยทุกคน สร้างขัดกับภายนอกยิ่งนัก ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ mod Huggy Wuggy ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย